Honey Lemon โนหนึ่งของ Japan สวัสดีจ้า มาพบกับช่อง MeYada_pagin แล้วจ้ะมีสภาพกินไอติมจ้า ไอติม นี่ น่ารักมาก Honey Lemon แพ็กเกจแบบสะดุดตาต้องซื้อมากินอ่ะ ที่สำคัญเพิ่นเขียนมาโนหนึ่ง Japan เป็น ไอศครีมหวานเย็นกลิ่นน้ำผึ้งเลมอน เห็นแพ็กเกจซื้อเพราะเห็นแพ็กเกจเนาะจ้ะแล้วก็โนหนึ่ง Japan อ๋อเป็นยังไง แต่รอบนี้จำราคาบ่ได้เนาะจ้ะซื้อหลายอย่าง ขออภัยเพื่อนๆนำซื้อมาจากเซเว่นจ้ะ เอ้ย Honey Lemon โนหนึ่งของ Japan กัดคำแรกรู้สึกแบบ fresh อ่ะ สดชื่นอ่ะ fresh อ่ะ fresh สดชื่นอ่ะ ข้างในเป็นอะไรหรือเปล่า ขอใช้มือหน่อย น้ำผึ้งมะนาวเลยอ่ะ กลิ่นแบบ สดชื่น ตรงกลางข้างในอ่ะจะแบบเหมือนเกล็ดหิมะเลยอะค่ะ เหมือนเป็นเกล็ดๆน่ะ ค่อนข้างเย็นฟันนะคะ ต้องค่อยๆกินเลยแหละ เพราะว่าแบบ เนื้อไอศครีมเป็นแบบ เป็นน้ำแข็งอะค่ะ มันไม่ได้แบบเป็นเนื้อแบบนิ่มๆ แบบ เป็นเหมือนน้ำแข็งใสบดแล้วเป็นก้อนๆนะ แต่อร่อยมาก กินแล้วสดชื่น เป็นเหมือนน้ำแข็งใสเกาะกันนะคะ เป็นเนื้อน้ำแข็ง สดชื่น ต้องอมแล้วแบบให้มันละลายในปาก ค่อยๆแบบละมุนมาก เหมาะกับหน้าร้อนนะคะเพื่อนๆ แซ่บจะแซ่บ หอมน้ำผึ้งมะนาว ดูแล้วเหมือนเป็นน้ำแข็งทั้งแท่งเลยอะ น้ำแข็งบด น้ำแข็งละเอียด แล้วก็เกาะกันเป็นก้อน เป็นไอศกรีมหวานเย็น อืม อืม เนื้อข้างใน อืม เก๋มาก แปลกมาก เป็นไอศกรีมที่เคี้ยวไม่ได้ <laughs> เพราะว่ามันเย็นฟันมากค่ะ แต่กินแล้วสดชื่นมาก แพ็กเกจแบบ สะดุดตาอะ ไอ้เจ้าลิงอะ น่ารัก เนาะ น่าจะเป็นน้องลิงเนาะ หวานสดชื่นกลมกล่อมค่ะ ไม่ได้แบบว่าหวานโดดไปเลยอะไรเงี้ย หอมน้ำผึ้งมะนาวแบบ อื้อหือ เป็นเมนูที่แบบเข้ากันมาก น้ำผึ้งกับมะนาวนี่เนาะ น้ำแข็งเกาะกันดีดีค่ะเพื่อนๆ อื้อหือ เย็นมาก หายร้อนเลยอ่ะ รู้สึกแบบ เย็นไปทั่วร่างกายอะค่ะ ทำไมคำนี้กินแล้วรู้สึกหนาวอ่ะ เย็นจนรู้สึกแบบ หนาว กินในหน้าร้อนนะคะ ทำแบบ ให้ความสดชื่นแก่ร่างกายได้นะคะ เหมาะมาก อร่อย เดี๋ยวจะลองเคี้ยว เย็นฟันมาก ต้องค่อยๆกินกัดแล้วก็อมให้มันละลายแบบ วิธีการกินเนาะแบบ ค่อยๆกิน เอาล่ะจ้าเพื่อนๆให้มาคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปนั้นเนาะจ้าเอาไว้พ้อกันคลิปหน้าว่าสิพาไปกินหยังอีกขอพระเจ้าอวยพรค่ะ บ๊ายบาย